สิ่งที่อาจารย์จะให้ทุกคนเห็นนะครับณตรงนี้ที่อาจารย์ยืนอยู่ ในอนาคตเราจะมีการตั้งพระพุทธชินราชจำลองของบ้านสุวรรณบัญชา เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มาทำการสวดมนต์หรือขอพรหรือมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ พระพุทธชินราชจำลองนะครับ สูงสามเมตรห้าสิบเซนจะตั้งณจุดจุดนี้ครับ อาจารย์ยืนเพื่อให้เห็นภาพว่าเดี๋ยวจะมีท่านมาตั้งตรงไหน ขวามือของอาจารย์ตอนนี้นะครับ อัญเชิญท่านพ่อยักษ์แดงมหาเศรษฐีของบ้านสุวรรณบัญชามาประดิษฐานณตรงนี้เช่นกันเพื่อให้ท่านเป็นประธานของบ้านนะครับ และเราก็จะมีประธานอีกท่านหนึ่งคือท่านพ่อพระราหูบ้านสุวรรณบัญชานะครับ อาจารย์จะ นำท่านหรืออัญเชิญท่านมาประดิษฐานไว้บริเวณด้านซ้ายมือครับ เพื่อให้ความเป็นสิริมงคลของทั้งสองพระองค์ช่วยหนุนนำลูกศิษย์ให้ได้พรหรือให้ประสบความสำเร็จในการมากราบไหว้อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ กับลูกศิษย์ทุกท่านที่ร่วมทำบุญสร้างอาคารสวดมนต์แห่งนี้มา ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองหลังจากนี้นะครับ ขอให้สิ่งดีๆหรือโชคดีเข้าหาตัวเรา พร้อมกับให้ได้บารมีจากการสร้างอาคารสวดมนต์แห่งนี้ด้วย ขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกคนนะครับ ที่ร่วมทำบุญสร้างอาคารสวดมนต์มา ขอให้ทุกคนรวยรับทรัพย์ครับ